สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ช่อง zny tv นะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวเจ้าแฟนทอมไปนะครับผมรอบนี้ พอดีผมไปหาขโมยรถคนอื่นมา นี่ครับผม นี่นะครับคือเจ้า NMAX นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับผม อันนี้นะครับผมแต่งแต่งมาเต็มบบบอกแค่นั้นแหละ คือแบบ ไอ้แบบ PCX อะไรอย่างเงี้ย ตามไม่ทันนะ คันเนี้ยแบบวิ่งประมาณ สองร้อยเก้าสิบ จี อ่ะ โหจริงคันเนี้ย โคตรแรงนะครับผม คันนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำบอกเลยไอ้เหี้ยเย็นชิบหาย หนาวจัด นี่ดูหม้อน้ำ โคตรเย็นบอกแค่นั้นแหละติดลบสองร้อยองศา คือแบบขี่แบบ ในประเทศไทยคือแบบ ชิวๆมาก คันนี้นะก็ของแต่งเยอะมาก จริงๆนะครับผมคันนี้นะ ทุกคนก็ไม่ต้องหาสาระสเปครถก็ไปหา search ใน Google เอาเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวของแต่งกันดีกว่า ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านหน้า นี่ ชิลแต่ง นี่ ตามด้วยไล่น็อตเลดจริงๆอ่ะน็อตต้องมีสี่ตัวนะ แต่คันนี้ให้มาสามเพราะว่าอีกอันนึงช่างขโมยไป นะกับอันที่สองนะครับผม อันนี้นะครับเป็นปลอกแฮนด์ โดมิโนนะครับผมเป็นปลอกแฮนด์ที่สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ตามมาด้วยนี่หมุดปลายแฮนด์นะครับผมซื้อมาจากสำเพ็งนะครับผมยี่สิบห้าบาท บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว เรามาดูที่ด้านข้างนะครับผม นี่ มาใกล้ๆนะครับผม ตรงนี้นะครับ เป็นจริงๆอ่ะไม่ใช่หม้อน้ำแต่งนะครับ เป็นหม้อน้ำเดิม แต่เจ้าของแม่งถอดพลาสติกออก จะได้หนาว นี่ เรามากับคันนี้ใส่ท่อ ไม่ใช่ชานสปีดนะ อันนี้คู่แข่งชานสปีด K-Man บอกเลยว่าใส่เหมือนไม่ใส่ ลองดู นี่ คอท่อเล็กเท่านี้ เหมือนของเด็กอนุบาลนะครับผม นี่แล้วคันนี้นะครับผมได้ติดโช้ค Porsche มานะครับผม บอกเลยว่าหนึบจัดปรับระดับได้ด้วย โคตรจะเฟี้ยว อันนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าแผ่นอะคริลิกนะครับผม ไม่รู้ว่าติดทำไม เพราะว่าอาจจะติดเพื่อสวยก็ได้ ด้านในนะครับผมก็จะมีกองเลดหมกไว้นะครับผม บอกเลยว่า นี่ คันนี้นะครับผมสายหมกของแท้นะครับผม สเต็ปคร่าวๆคันนี้ครับผมก็ ไล่ข้างนะครับผมชามท่อครับผมตามสเต็ปปกตินะครับผม นี่เรามาดูที่นี่ดีกว่า นี่ หน้าไมค์อยากให้ทุกคนเห็นมากครับ บอกเลยว่านี่หน้าไมค์ NMAX โคตรสวยเลยครับทุกคน นี่คนอื่นนะครับเขาจะใช้แบบไฟเลี้ยวไงสีเหลือง คือแบบเจ้าของรถคันนี้บอกว่าสีเหลืองคือแบบมันเสี่ยวเกิน เขาไม่ชอบ เขาชอบสีนี่ครับ นี่เป็นไง ชมพู โคตรเฟี้ยว คือแบบในเมืองไทยไม่มีใครใส่อ่ะคันเนี้ย NMAX อะ NMAX ในโลกอ่ะคันเดียวอ่ะ Limited Edition ใส่เข้าไป บอกเลยโหดมาก นี่เดี๋ยวเรามารีวิวใต้เบาะนะครับผม ดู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 นี่ผมผมแค่ทัดนิดเดียวนะปึ๊บ นี่เป็นไง พี ซี ไม่มีนะ พี ซี อิจฉาแย่เลย NMAX เขาให้มาดีไง บอกแค่นั้นแหละ นี่มาดูใกล้ๆนี่ ดูใต้เบาะโอ้ย เข้าไปนอนได้ทุกคนโอ้จริง นี่ ถ้าซื้อคันนี้ไปนะ เราแถมแว่นให้เพื่อแบบเอาไว้แบบดันโลกับ พี ซี อย่างเงี้ย เราจะมีแว่นให้หนึ่งอัน สวยๆเลย แล้วก็มี นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำยาเคลือบล้อดำอย่างเงี้ยเพื่อแบบเราแข่งกับ พี ซี เนี่ยล้อซีดอย่างเงี้ย เราก็ ทาใส่เลยชิวๆนี่ อันต่อมาครับผม แว็กรถหูยขาดไม่ได้ไม่ไม่โชว์ไม่โชว์ แว็กรถนะครับผมบอกเลย แข่งกับ พี ซี เนี่ยฝุ่นตรงฝุ่นติดอย่างเงี้ย เราก็เช็ดชิวๆเลย นี่ เรานะครับผมพกสัตว์เลี้ยงไปทุกที่นะครับผมกลัวน้องตายครับ นี่เจ้าคาปิบาร่าครับผม เก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็มีนี่ นี่คือเทป กาวสองหน้าครับผมแบบก็แบบ อะไรเนี่ยอารมณ์อะไรหลุดอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใช้น็อตเราเทปแปะปิดปุ๊บแน่น บอกเลย แน่นจัด
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเสียง NMAX กันนะครับผม เว้ย ดูดูดู โอ้ยอุ้ยสดด้วย คือแบบจริงๆสู้ Phantom ไม่ได้หรอก Phantom อะ Gatling อันนี้น่าจะ เอ็ม สิบหก ประมาณ
นี่นี่มาดูสำนักเขานะครับผม นี่ สำนักนะครับผมสำนักช่างดังนะครับผม ช่างก๊อฟครับผม บอกเลยว่าสำนักเนี่ย รู้จักทุกคนนะขนาดผมอะยังไม่รู้จักเลย นะครับผมบอกเลยว่าท้ายโลกีนี่ของแท้ครับผม ก็ โดยรวมนะครับผมถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีมากค่ะถึงมันจะเป็นแค่ gen หนึ่งนะครับผม gen หนึ่งก็ถือว่าสวยมากเลยนะเนี่ย แบบสู้ พี ซี ได้อะเอาจริงๆอะ แบบ พี ซี ตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบมีจออย่างเงี้ย ก็เพิ่งรู้ว่าเขาเพิ่งให้จอสีมาอะไรอย่างเงี้ยก็เจอกันนะครับแค่นี้แหละบาย